เรากำลังจะไปหาช่างใช่ไหมพ่อ
ใช่
ไปตามหาช่าง
ไปตามหาช่าง
เพราะว่า มี
รถยางแตก
ใช่ค่ะ
อยู่คันนึงครับป้ายทะเบียนภูเก็ตครับผมเขาไม่รู้ไม่ใช่คนแถวนี้
แต่บอกว่ามาแต่เมืองเลยนะคะ เราก็จะไปตามช่างให้ ตอนนี้เราจะไปที่ร้านยางนะคะ เพื่อไปตามช่าง
เดี๋ยวจะให้ดูรถอยู่ฝั่งนั้น
รถจอดอยู่ฝั่งนั้น ตอนนี้ตะกี้เรามายูเทิร์นกันนะคะ อยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมคะ
นะครับสีขาวๆอ่ะ นี่ยางไม่แตกยางไม่เกิดอุบัติเหตุนะ แต่ยางแตกยับเลย
ค่ะ รถคันนี้นะคะ เราจะไปตามให้กับรถคันนี้ค่ะ เราถึงร้านยางค่ะทุกคน เราก็มาตามรถให้พี่เขานะคะ
พี่เขาบอกเขายังไม่มีลูกเลยนะ
ไม่รู้ว่ามีร้านยาง
ยางอะไร ก็จะ เดี๋ยวไปร้านกันหน่อย
ยังไม่ได้
แต่นี่ไป